นี่ พรุนที่ทุกคนต้องการ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บไปแช่อิ่ม ดูดิ กำลังแช่อิ่มเพื่อนๆ เดี๋ยวจะดองแอปเปิลดององุ่นพร้อมกันเลย ดูดิ โดนแดดเผาวันนั้น สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเก็บไอเนี่ย แฟนยายจะกินเอ่อ แตงกวาสลัดเพื่อน มาเก็บแตงกวา โอ้ย มีแต่ลูกเบิ่มเบิ่มเลยนี่ สามลูก นึกว่าหมดแล้ว พอมาเก็บจริงๆ โอ้ย นี่ <laughs> ดูดิ พอมาเก็บจริงๆจังๆ เหลืออีกตั้งเยอะ หนู หนุนทางโน้นก็เหลืออีก นึกว่ามันหมดแล้วเพื่อนๆ หมดที่ไหนล่ะ เพียบเลย นี่ นี่ ชีลาว <laughs> เมื่อกี้เพื่อนยาย ถามว่ามีมะระพอมีมะระเยอะแบ่งขายให้เขาไหม สักโลสองโล เพื่อนยายเมื่อกี้ ยายเลยบอกว่าไม่มีหรอก มีติดแค่ใน มีติดแค่ในบ้านผัก ถ้าอยากกินก็ให้มาเอา บอกเขา ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า บอกว่าจะมาก็มาเด้อ มาเอาพรุนไปกินด้วย เพราะว่าพรุนมัน ร่วงจะหมดแล้ว เนาะ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า นี่เสร็จแล้ว ใส่ผักชีลาวลงไป หอมใหญ่ลงไป เกลือพริกไทย น้ำส้มสายชู แค่นั้นแหละเพื่อนๆ อากาศร้อนๆ โอ้ย แฟนยายชอบ แช่เย็นนะ อากาศร้อนๆ แช่เย็น กินกับไส้กรอกทอดวันนี้ แล้วทอดไส้กรอกก่อน ไส้กรอกทำเองนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกที่แฟนยายทำวันนั้น แล้วก็ไปแช่แข็งไว้ เอาออกขึ้น เอาออกมามันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ นี่ ในระหว่างที่ย่างไส้กรอกก็ เตรียมถนอมอาหารไว้ด้วย ถั่วที่เก็บมาเมื่อวานนี้ก็ ต้มไว้ ให้แฟนยายกินตอนเย็น นี่นะคะ อันนี้ของยายต๊ะ ง่ายๆวันนี้ไม่กินโชว์นะคะ น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกอะไรล่ะเนี่ย ยายเรียกไม่ถูก อร่อยอร่อยเนี่ย เอฟ ซี ส่งมาให้ยายเนี่ย สุดท้ายแล้ว น้ำพริกปลา ปลาแห้ง เขาทำแบบไหนไม่รู้ อร่อย เดี๋ยวต้องถามสูตร เดี๋ยวกลับเมืองไทยเดี๋ยวจะทำมากิน เนาะ เอฟ ซี ส่งมาให้ยาย อันนี้น้ำพริกปลาร้า ข้าวร้อนๆ ไข่ต้ม มะระ นี่กินแค่นี้แหละยาย เนาะ เดี๋ยวยายขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปเก็บพรุนมาตากแห้ง นี่เพื่อนๆ ยายตากเริ่มแห้งแล้วที่เก็บไว้ที่เก็บวันนั้น เออเขาไม่มาเอา ยายก็เลยเอามาตากดูดิ เหลือนิดเดียวเองตากแล้ว พอดีตะแกรงมันว่าง ปกติยายจะตากมะเขือเทศ ตอนนี้มะเขือเทศมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บมาตากอีก ไม่ต้องให้มันแห้งมากนะเพื่อนๆ ถ้าแห้งมากมันไม่อร่อย เนี่ย เดี๋ยวเย็นๆยายก็จะเก็บแล้ว แต่ต้องไปแช่แข็งไว้นะ เพราะไม่แช่แข็งไว้แล้วมันจะขึ้นราเนาะ มันไม่ได้แห้งมาก เมื่อกี้ดักหนูได้ตัวหนึ่งเพื่อนๆ เออ นี่แวะมาผ่านมาตรงนี้ เดี๋ยวจะพาให้ดู เมื่อกี้เห็นอะไรเยอะแยะไปหมด นี่มะระข้างนอก ออกลูกแล้วแต่ไม่สวย เนาะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรหรอก เยอะเลย เนาะ แต่ว่ามันไม่สวยนี่ ตะมุตะมิ ไม่สวยก็ช่างเถอะนะ เราไม่ได้ปลูกขาย เราปลูกกินเอง นี่ ดูดิยอดมัน โอ้โห สุดยอด นี่ ยายจะให้ดู เอา มะระ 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 ยายจะให้ดูอะไร โอ้โห เยอะมาก นี่ ฟักแมว ทุกข้อเลย แต่ว่ามันไม่ติดเพื่อนๆ มันไม่ติดอ่ะ ออกลูกทุกข้อเลย เนี่ย ยอดนี้ที่ยายเห็นตอนแรกเลยร่วงหมดเลย ร่วงหมดเลย แต่ก็ดูสินี่ มันเป็นเพราะอะไร ใครบอกยายหน่อย ดูดูดู อันนี้นี่ สอง สามอัน <laughs> พวงนี้สามอันจ้า เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ โอ้โห สุดยอด แต่ไม่ติด มันไม่ติดอะ ทุกข้อเลยนะเนี่ย เยอะมากๆ นี่ เห็นไหม นู่นไปข้างบน อันนี้ก็ทุกข้อเลยนี่ อ่ะ อันนี้กำลังออกดอก <laughs> นู่น นู่น เห็นปะ มันทั้งนั้นเลย ดูผักแมวนะอย่าอย่าดูอย่าดูลูกแพรนี่ออกดอกแล้วเนี่ย มันไม่ติดอ่ะเพื่อนๆทำยังไงบอกยายหน่อยอยากได้ลองชิมดูเขาบอกว่าตำส้มตำอร่อย ก็เลยอยาก แต่ถ้าออกติดลูกหนึ่งสองลูกก็ ถ้าติดนะก็คงไม่ได้ลองตำหรอกเอาไว้ทำพันธุ์ นี่ดูดิเพื่อน มันจะแก่ได้ทำพันธุ์อีกหรือเปล่าเหอะมันออกช้าจัง นี่ดูนี่ ฟัก นี่ดูนี่ เอ๊ะดูนี่ นนดูนี่ คนของคนที่เขาให้ยายมา เขาได้ตำแล้วเขาได้เก็บตำส้มตำแล้วว่าเพื่อนๆเออปลูกพร้อมกันอะไรพร้อมกันอ่ะ เออยายก็ไม่รู้เหมือนกันทางเขา แดดมันร้อนหรือว่ายังไงดูดิยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่ โอ้โหยอดก็โอ้โหสุดยอดนะ แล้วยายก็ต้องเก็บยอดมันกินมั่งเลยไม่สามารถที่ จะเอาไว้ทุกยอดหรอกอุ้ยนนนะนนก็สามอันโอ้ยเพื่อนๆเลย ถ้ามันติดทุกลูกนะ ติดทุกคอนะ สุดยอด ไม่ได้เก็บแล้วลูกเพลดูพริก ขนาดรดน้ำทุกวันนะ พริกกระดกดกดกทุกปี ดูนะอันนี้ยิ่งนะโอ้โห มองเห็นชัดเลย นี่ พรุนที่ทุกคนต้องการ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บไปแช่อิ่ม ดูดิกำลังแช่อิ่มเพื่อนๆนี่ พรุนที่ทุกคนต้องการ กิ่งตรงกลางแฟนยายเอาออกหมดตัดทิ้งหมด นี่ดู ดูเอาดูเอาดูเอานี่แหละ <laughs> พรุนที่ทุกคนต้องการ คือพรุนนี้ โอ้โหสุดยอดพวง จะสุกแล้ว เนี่ยนู่นสุกก็มากินอันนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวยายจะตากพรุนนี้พรุนนี้มันจะเข้มข้นกว่าเห็นไหมพรุนนั้นถึงปล่อยให้มันร่วงทิ้ง ไม่ค่อยได้ทำอะไร เนี่ยอันนี้แหละจะเก็บแช่แข็ง จะเก็บทำแยมจะเก็บ ตากแห้งก็คือพรุนนี้ นี่มีอยู่สามต้นนะ มีอยู่ห้าต้นหกต้นแต่ตัดทิ้งไป สามต้นละ คือว่าแค่ต้นเดียวยายก็กินไม่หมดแล้วนี่ เนาะถ้ากินเองคนเดียว ขอถ่ายรูปคู่หน่อย โอ้ย แดดมันย้อน มันย้อนแสง จะขอถ่ายรูปคู่สักหน่อย โอ้ย แอปเปิลเริ่มสุกแล้ว ลูกกระจิตริด กระจิตริดกระจ้อยลอย ลูก ยังไม่ได้ดองแอปเปิลไว้กินเลยปีนี้ เดี๋ยวจะดองสักกระปุกหนึ่ง เดี๋ยวจะดองแอปเปิลดององุ่นพร้อมกันเลย ดูดิ โดนแดดเผาวันนั้น อืม นี่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> เออ โอ้มันเร็วมากเลยเพื่อนๆ เมื่อวานยายก็เก็บไปฝากเพื่อนในหมู่บ้าน ดูมันร่วง โอ้ มันนิ่มแล้วก็ไม่อร่อย มันจะหมดแล้วนี่ ร่วงเกือบหมดละ เดี๋ยวเก็บดูก่อนลูกสวยๆ โอ้ มีไม่เยอะแล้วนุ่น เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ มันนิ่มหมดแล้วอ่ะ นิ่มก็ตากแห้งไม่อร่อยหรอก เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนหน่อยหนึ่ง เขาจะมาเอามะระ นี่เพื่อนๆ ตอนแรกยายว่าจะเก็บไปตาก ไม่ตากแล้ว <laughs> จะฝากให้เพื่อนคนไทย พอดีเขาจะให้แฟนเขามาเอา เขาขอซื้อมะระยาย ยายบอกโอ้มีไม่เยอะ ก็เลยบอกว่าถ้าจะกินก็มาเอาไปกิน ทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้แฟนมาเอาพรุ่งนี้ เออ ยายก็เลยเดี๋ยวจะฝากลูกพรุนไปด้วย ตอนแรกว่าจะเก็บไปตาก ไม่ตากแล้ว เดี๋ยวค่อยตากอันที่ว่าพรุนอีก อีกอันหนึ่งนะ ดูที่มันร่วง ข้างบนก็ไม่มีแล้ว มีแต่ไม่สวยแล้ว สุกมากไม่เอา มันเละ มันหวานเกิน บางปีก็อย่างนี้นะ แต่ยายก็ไม่เคยให้ใคร บางคนบอกว่าไม่เก็บให้คนโน้นคนนี้ไม่แจกให้ บางปีมันมีหนอนอ่ะเพื่อนๆ ก็เลยจะเก็บไปฝากใครให้ใครไม่ได้ เพราะว่ามันเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนมีหนอนเนาะ เหมือนอย่างอันเนี้ย เนี่ยอันใหญ่อันเนี้ยสวยสวย ลูกใหญ่งาม แต่ว่ามีหนอนเกือบทุกทุกอันเลยฝากใครไม่ได้นะ มันสวยมากเลยลูก โอ้โห ดูดิสุดยอดเลย เนาะ ลูกบักเองบักเองนี่ หนอนทั้งนั้นเลยนี่ ดูดิเพื่อนๆนี่ ปีนี้โชคดีเนี่ย ถ้าอะไรไม่รู้ ไม่มีหนอน เลยได้แจกเขา เนี่ย แล้วยายใหญ่จะแกะให้ดูเนี่ย โอ้ย อันนี้โชคดี <laughs> แต่ก็มีอยู่นะนี่ เห็นไหมอะ เห็นไหม แต่มันก็ตัดออกได้เนาะ ถ้าเรากินเอง อืม หวาน นี่เห็นไหม มันมีเล็กๆนี่ หนอนเล็กๆนี่ เหมือนพุทราเนี่ย ถ้าเรากินเองเราก็ตัดออกกินได้เนาะ แต่เราให้เขานะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ เห็นไหมนี่ ตัวเล็กๆหนอนนี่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  เหมือนหนอนพุทราบ้านเราอะนะ เนาะ อันนี้ยังแข็งอยู่ ยังไม่มีมั้ง ไม่แกะเอาไว้ก่อน สุดท้ายแล้วนะคะ พรุน <laughs> ได้แค่นี้ มันน่าเสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะ เก็บไปอย่างนี้ก็เอาไว้นานไม่ได้หรอกนะ ไม่เกินสามวันเน่าหมด มันสุกเต็มที่แล้ว เอาไปก็ต้องรีบกินรีบใช้ทำอะไรรีบกินรีบ ไปเพื่อนๆเข้าบ้านแค่นี้แหละ ดูดูดู โอ้ยนี่ มันแอปเปิลใช่ไหมเนี่ย มันคือ <laughs> มันคือแอปเปิลใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ย จะให้กิ่งมันเหลือได้ยังไงอย่างนี้ นะ